ใบหน้าสวยเนียนกริบ ผิวไร้รูขุมขน และริมฝีปากอวบอิ่มอย่างสมบูรณ์แบบ Beauty Standard ยุคใหม่ ผลักดันธุรกิจความงามไทยสร้างรายได้เข้าประเทศ ปีละเกือบ แปดหมื่น ล้านบาท
สนับสนุนโดย สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ นิด้า
ก่อนไปฟังสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กรุงเทพธุรกิจด้วยค่ะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าโซเชียลมีเดียและบิวตี้อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังได้เข้ามามีอิทธิพลในการกำหนดรูปลักษณ์ของผู้คนในยุคนี้มากขึ้น โดยในปี สองพันสิบเก้า The New Yorker ได้นิยามปรากฏการณ์นี้ไว้ว่า The Age of Instagram Face หรือเทรนด์การทำหน้าให้สวยเป๊ะตามมาตรฐานความงามของโลก ไอ จี ในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมาการทำหัตถการความงามบนใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นการฉีดฟิลเลอร์ การฉีดโบท็อกซ์ ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นสูงเป็นประวัติการณ์ในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะการฉีดฟิลเลอร์ที่มีการฉีดเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และปัจจัยที่ทำให้การฉีดโบท็อกซ์และการฉีดฟิลเลอร์ได้รับความนิยมมากขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่ม Gen Z หรือหนุ่มสาวยุคใหม่ อย่างแรกคือราคาที่เข้าถึงง่าย อย่างถัดมาคือคลินิกความงามที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้การบริการเข้าถึงได้ง่ายขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือการตรีตาที่ลดน้อยลง เพราะว่าการทำหัตถการในยุคนี้สำหรับหนุ่มสาวยุคใหม่ หมายถึงการดูแลตัวเองในแบบฉบับของเขาสมัยนี้ลูกค้าไม่ได้มีเพียงแค่ผู้หญิงที่เดินเข้าคลินิกความงามแล้วนะคะ พอล่าสุดมีลูกค้าที่เป็นผู้ชายเพิ่มมากขึ้นจากในอดีต เพิ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบัน ปัจจัยเหล่านี้ล้วนผลักดันให้อุตสาหกรรมความงามเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นตลาดศัลยกรรมความงาม หรือตลาดเครื่องสำอาง แม้ว่าเศรษฐกิจไทยจะชะลอตัว แต่อุตสาหกรรมความงามกลับเติบโตขึ้นทุกปี ปีละประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับคำพูดที่ว่าผู้หญิงไม่เคยหยุดสวย จนตอนนี้มูลค่าตลาดเพิ่มขึ้นไปแตะ เจ็ดหมื่น ล้านบาทแล้ว พอไปดูข้อมูลด้านตลาดความงามในประเทศไทย สิ่งที่น่าสนใจคือประเทศไทยได้กลายเป็นเมืองหลวงด้านศัลยกรรมความงามของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในเอเชียไทยเป็นรองเพียงแค่เกาหลีใต้เท่านั้นเองไทยขึ้นมาเป็นเมืองหลวงด้านศัลยกรรมความงามได้ก็เพราะว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางการแพทย์ และความนิยมที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วจากโซเชียลมีเดียที่ผลักดันให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการทำศัลยกรรมความงามได้ง่ายมากขึ้น ธุรกิจนี้กำลังกลายเป็นธุรกิจดาวรุ่ง และการแข่งขันก็กำลังดุเดือดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้โรงพยาบาลใหญ่ๆหลายแห่งก็กำลังเข้ามาจับธุรกิจเสริมความงามกันมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานี้ธุรกิจและคลินิกเสริมความงามหลายแห่งก็ตบเท้าเข้าตลาดหุ้น ไม่ว่าจะเป็น The Masterpiece Clinic The Clinic และธีรพรคลินิกกำลังกลายเป็นธุรกิจใหม่ที่ได้รับความนิยม สะท้อนผ่านคลินิกและสถานเสริมความงามแห่งใหม่ที่เดินไปไม่กี่ก้าวก็เจอแล้ว ทั่วทั้งภูมิภาคในไทย โดยเฉพาะในหัวเมืองเศรษฐกิจใหญ่ๆ ที่มีกำลังซื้อสูง หลังจากที่ประเทศไทยเปิดประเทศและเปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ คลินิกเสริมความงามหลายแห่งก็มีรายได้และกำไรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆปี หลังจากโควิด จนนักวิเคราะห์ออกมาบอกว่ากลายเป็นหุ้นกลุ่มที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนอย่างมาก อย่าง The Clinic ที่มีกำไรเพิ่มขึ้นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ Master ก็สามารถทำกำไรได้เพิ่มขึ้นเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีล่าสุด
Sector นี้เป็น sector ที่เป็น sector ความหวังอยู่แล้วนะครับออยู่ในกลุ่ม healthcare ซึ่งถ้าดูบริบทของประเทศไทยเนี่ยจะเป็นกลุ่ม growth กลุ่มเดียวที่ปีนี้มีโอกาสที่จะเติบโตได้นะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็น หุ้นกลุ่มที่ beta ต่ำหมายความว่าสามารถเติบโตได้ด้วยตัวเองเลยเศรษฐกิจดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่าก็ยังสามารถไปได้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดการกระจุกตัวนะครับของนักลงทุนแล้วก็ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะฟุ้งเฟ้อหรือว่าปรับตัวสูงขึ้นผิดจากมูลค่าพื้นฐานนะครับเราก็มองแบบนี้ว่าจริงๆมันก็มีอยู่หลายตัวนะครับแต่ว่าถ้ามองดูใน longer run เนี่ยธุรกิจเนี่ยน่าจะเติบโตได้มากกว่าธุรกิจ healthcare ธรรมดาเนี่ยเล็กน้อยก็มองไว้แถวๆประมาณแบบ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันต่อปี
เมื่อพูดถึงการท่องเที่ยวกับการแพทย์ก็ต้องนึกถึง Medical Tourism การทำศัลยกรรมในไทยตอนนี้กลายเป็นหมุดหมายหลักของชาวต่างชาติ จนติดอันดับต้นๆในเอเชียที่อยากเดินทางเข้ามาทำศัลยกรรมในประเทศไทย และในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาตลาดการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของไทยสูงถึงอันดับที่ สิบห้า ของโลก ด้วยจุดแข็งของคลินิกในไทยคือการบริการและเทคโนโลยีที่ทันสมัย สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวจีน อินเดีย เมียนมา และกัมพูชา จนกินสัดส่วน สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในตอนนี้
อย่างของเมืองไทยเนี่ยมันก็จะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าหนึ่งคือพอเวลามันเป็นธุรกิจ service เนี่ยคนไทยจะมีความเรียกว่ามี service mind โดยโดยพื้นฐานอยู่แล้วจุดตรงนี้ทั่วโลกก็จะมองเห็นคล้ายๆกันหรือ even คนไทยเองเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ใน วงการนี้นะครับใครเคยไปทำผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ลองถามถามคนอื่นเขาก็จะพูดว่าจริงๆอ่ะหมอเมืองไทยหรือว่าการสื่อของเมืองไทยเนี่ยมันเป็นมันเป็น service ที่รู้สึกว่ามันไม่เป็นถึงกับอุตสาหกรรมเหมือนประเทศอื่นก็คือเขาจะมีความแบบ ยังมีความเหมือนเป็นธุรกิจบริการอยู่นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งแหละว่ามีโอกาสที่จะเติบโตได้คราวนี้เราไปลองมองเทียบกับธุรกิจ healthcare ที่เป็นของไทยเองเนี่ยธุรกิจ healthcare ของไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็น healthcare service เช่นเดียวกันนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโรงพยาบาลนะครับอัตราการเติบโตต่อปีเนี่ยตัว top top นะครับหรือว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณแบบ สิบห้ ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งธุรกิจนี้ก็เป็นธุรกิจที่เรียกว่ามีโอกาสที่จะเติบโตได้ เท่ากันหรือว่าดีกว่าธุรกิจ healthcare ทั่วไปนะเพราะฉะนั้น expectation ของเราเนี่ยก็คือจะมองไว้แถวๆประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอันนี้ถือว่าทำได้
ผลสำรวจจาก Grand View Research มองว่าตลาดนี้มีโอกาสเติบโตได้สูง คาดว่าตลาดความสวยและความงามของไทยจะเติบโตได้เพิ่มอีก เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างปี สองพันยี่สิบสอง ไปจนถึงปี สองพันสามสิบ และมีมูลค่าแตะ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท จักรวาลของความงามไม่ได้เข้ามาสร้างความคึกคักแค่ตลาดหุ้นอย่างเดียวเท่านั้น แต่เรื่องสวยๆงามๆแบบนี้ยังเป็นหนึ่งในห้าอุตสาหกรรมสำคัญที่ผลักดัน จี ดี พี ของไทย ทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนนี้ไทยเป็นตลาดธุรกิจผลิตภัณฑ์ดูแลผิวและเครื่องสำอางที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ตัวเลขล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง บอกว่าตลาดสินค้าความงามของไทยมีมูลค่ากว่า สองจุดสี่ แสนล้านบาท ซึ่งมีมูลค่าส่งออกคิดเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตในประเทศ แปลว่าผลิตภัณฑ์ความงามไทยถูกส่งออกไปยังประเทศสำคัญสำคัญหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ และเวียดนาม ปีนี้สำนักนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์คาดว่าตลาดสินค้าและความงามของไทยจะเติบโตราว เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งการส่งออกเครื่องสำอางกลายเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญที่สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเฉลี่ยปีละ เจ็ดถึงแปด หมื่นล้านบาท เครื่องสำอางเป็นอีกหนึ่งมิติความงามที่เติบโตตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไป การแข่งขันที่ดุเดือดในตลาดเครื่องสำอางไทยทำให้แบรนด์ไทยจะต้องคิดกลยุทธ์ไม้เด็ดขึ้นมาเพื่อแต้มต่อทางธุรกิจ ทั้งการเลือกใช้พรีเซนเตอร์หนุ่มหล่อสาวสวย Product ที่มีนวัตกรรมใหม่ใส่ใจผู้บริโภคมากขึ้น หรือการทำแพคเกจจิ้งให้น่าซื้อ บางแบรนด์ก็ออกเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติมากขึ้น และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม สิ่งเหล่านี้ช่วยผลักดันให้เครื่องสำอางแบรนด์ไทยเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่น เคที่ดอล ศรีจันทร์ มิสทีน และ โฟร์ยูทู แน่นอนว่าจักรวาลความงามจะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องและกลายเป็นหนึ่งอุตสาหกรรมที่สามารถผลักดัน จี ดี พี ให้กับประเทศไทย ตราบใดที่ผู้บริโภคยังอยากดูแลตัวเองเพื่อเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด ติดตามประเด็นร้อนเรื่องราวที่น่าสนใจที่คุณจะไม่ตกเทรนด์ เราจะ brief ให้คุณฟังที่กรุงเทพธุรกิจค่ะ
นิด้าเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ปริญญาโทและปริญญาเอก มีทุนการศึกษา นิด้าสถาบันการศึกษาของรัฐแห่งแรกและแห่งเดียว ที่ก่อกำเนิดจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เปิดการเรียนการสอนเฉพาะระดับบัณฑิตศึกษา ด้วยหลักสูตรแห่งอนาคต พร้อมตอบโจทย์ผู้เรียนยุคใหม่ คณะรัฐประศาสนศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะพัฒนาการเศรษฐกิจ คณะสถิติประยุกต์ คณะพัฒนาสังคมและยุทธศาสตร์การบริหาร คณะภาษาและการสื่อสาร คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ คณะนิติศาสตร์ คณะการจัดการการท่องเที่ยว คณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการ คณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อม และวิทยาลัยนานาชาติ หลักสูตรผ่านการรับรองมาตรฐานในระดับสากล นิด้า สถาบันสรรสร้างปัญญาของสังคม สร้างผู้นำเพื่อไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับสากล Wisdom for Sustainable Development สร้างปัญญาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน